iOS 8.1 เพิ่มตัวเลือกในการสลับใช้กล้องเซลฟี่ iPhone 16 ด้วย Camera Control นี่คือขนาดพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone ที่ Apple Intelligence ต้องการ ทดสอบ Drop Test แล้ว iPhone 16 Pro iPhone 16 Pro Max มี Ceramic Shield รุ่นที่ 2 ทนทานกว่ารุ่นก่อนหน้าจริง 5 เหตุผลที่ทำให้เจ้าของ iPhone 11 ควรอัปเกรดมาใช้ iPhone 16 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iOS 8.1 เพิ่มตัวเลือกในการสลับใช้กล้องเซลฟี่ iPhone 16 ด้วย Camera Control iOS 8.1 Beta 5 ถูกปล่อยออกมาให้นักพัฒนาได้อัปเดตแล้ว โดยมีตัวเลือกสำหรับ iPhone 16 Series ทั้ง 4 รุ่น ทำให้สามารถสลับไปใช้กล้องด้านหน้าได้ด้วย Camera Control โดยไม่ต้องแตะหน้าจอ วิธีเข้าถึงตัวเลือกกล้องเซลฟี่ด้วย Camera Control เปิดแอป Camera แล้วกด Camera Control เบาๆ เพื่อเปิดเมนู กดปุ่ม Camera Control เบาๆ 2 ครั้ง แล้วไปที่เมนู Camera เลื่อนนิ้วบน Camera Control ไปทางซ้ายจนสุด จะพบไอคอนบุคคล ซึ่งเป็นตัวเลือกในการสลับไปใช้กล้องเซลฟี่ ทั้งนี้ก่อนอัปเดต iOS 8.1 มีตัวเลือกเลนส์ 0.5x 1x 2x และ 5x เฉพาะรุ่น Pro แต่หลังจากอัปเดต iOS 8.1 จะเพิ่มตัวเลือกกล้องเซลฟี่ เพื่อให้สลับกล้องที่มีทั้งหมดได้ง่ายขึ้น ที่มา 9to5Mac นี่คือขนาดพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone ที่ Apple Intelligence ต้องการ Apple Intelligence ฟีเจอร์ AI ใหม่ของ Apple เตรียมปล่อยให้สหรัฐอเมริกาใช้ใน iOS 8.1 เดือนหน้านี้แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าของใหม่ก็ต้องการพื้นที่ในตัวเครื่องเพิ่มขึ้นด้วย ล่าสุด Apple ประกาศว่าฟีเจอร์ Apple Intelligence นี้จะใช้พื้นที่ขั้นต่ำถึง 4 GB กันเลยทีเดียวครับ โดยในหน้า Apple Support จะมีระบุข้อความไว้ดังนี้ Apple Intelligence สามารถใช้งานได้บน iPhone 15 Pro iPhone 15 Pro Max iPhone 16 ทุกรุ่น รวมถึง iPad และ Mac รุ่นที่ใช้ชิป M1 ขึ้นไป อุปกรณ์ iPhone ต้องมีความจุเก็บข้อมูล 4 GB ในส่วนที่มีไว้อธิบายเพิ่มเติมว่าความต้องการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลสำหรับโมเดล Apple Intelligence บนอุปกรณ์จะเพิ่มขึ้นเมื่อมีฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาเพิ่มอีก นั่นหมายความว่าหากฟีเจอร์ใหม่ๆมาอีก ระบบอาจต้องการพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ยังไม่แน่ชัดว่าจะเพิ่มอีกเท่าไหร่ อาจจะ6 GB หรือ8 GB เลยก็ได้เหมือนกันครับ เท่ากับว่าอนาคตถ้าใครอยากใช้ฟีเจอร์ Apple Intelligence แบบเต็มๆ ก็คงต้องมีพื้นที่เตรียมไว้หน่อย ความจุเริ่มต้นแค่ 128 GB อาจไม่เพียงพอแล้วก็เป็นได้ ที่มา 9to5Mac ทดสอบ Drop Test แล้ว iPhone 16 Pro iPhone 16 Pro Max มี Ceramic Shield รุ่นที่ 2 ทนทานกว่ารุ่นก่อนหน้าจริง เพราะ iPhone 16 รุ่นล่าสุดของ Apple มีการใช้เกราะ Ceramic Shield รุ่นที่ 2 ซึ่ง Apple เคยบอกแล้วว่ามีความแข็งแกร่ง และทนทานกว่า Ceramic Shield รุ่นก่อนจริง Allstate Protection Plan ผู้ให้บริการประกันอุปกรณ์ ก็ได้แชร์การทดสอบให้ได้ดูกันว่าทนอย่างที่ว่าจริงไหม ซึ่งการทดสอบการตกอุปกรณ์ประจำปีของ Allstate Protection Plan ได้ทดสอบความทนทานของ iPhone 16 Pro Max ให้ดู ซึ่งเป็นรุ่น Pro Max ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอย่างจอ 6.9 นิ้ว และตัวเครื่องยังคงใช้กระจกด้านหน้าและด้านหลังอยู่ จากวิธีการทดสอบแบบ Drop Box เพื่อจำลองการตกจากที่สูง 6 ฟุต ก็พบว่าหน้าจอของ iPhone 16 Pro Max แตก และมีรอยขีดข่วนที่มองเห็นได้ตลอดแนวกรอบไทเทเนียม และการทดสอบการตกในหลายครั้งนี้ ก็ทำให้ iPhone 16 Pro Max ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ก็นำไปซ่อมได้อยู่ ส่วนกระจกด้านหลังของ iPhone 16 Pro Max แตกหลังจากตกเพียงครั้งเดียว รวมถึงตัวกล้องก็ได้รับความเสียหายด้วย ซึ่งโดยรวมแล้วก็ยังใช้งานได้ แต่ไม่ปลอดภัยนักหากจะต้องถือด้วยมือเปล่า เพราะกระจกที่แตกจะบาดเอา อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีสมาร์ทโฟนที่ตัวเครื่องเป็นกระจกผ่านการทดสอบ Drop Box ของ Allstate เลย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ iPhone 16 Pro Max จะทำไม่สำเร็จในการทดสอบนี้ เพราะกระจกและความแข็งของพื้นไม่เท่ากัน แต่ในสถานการณ์จริงก็ต้องมีการประเมินทุกมุมของการตก ความสูง และพื้นผิวที่ iPhone ตกลงมาด้วย เพราะมีผลต่อความเสียหายของตัวเครื่องที่แตกต่างกันไปนั่นเอง ซึ่งสรุปได้ว่าถึงแม้ Apple จะใช้วัสดุ Ceramic Shield ที่ดีกว่าที่ผสมเซรามิกเพื่อความทนทานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ยังไม่คุ้มหากใครจะทำเครื่องตกลงบนฟุตบาทอยู่ดีครับ แต่ทาง Allstate ได้ยกเลิกการทดสอบแบบจุ่มน้ำไปแล้ว เพราะ iPhone รุ่นต่างๆในปัจจุบันสามารถกันน้ำได้ในระดับเดียวกัน อย่าง iPhone 16 รุ่นต่างๆ สามารถกันน้ำระดับ IP67 เช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้าครับ ที่มา macrumor.com 5 เหตุผลที่ทำให้เจ้าของ iPhone 11 ควรอัปเกรดมาใช้ iPhone 16 iPhone 11 มีอายุ 5 ปีแล้ว นับจากวันเปิดตัว แต่ยังเป็น iPhone ที่ทันสมัยและรองรับซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดอย่าง iOS 8 อย่างไรก็ตาม iPhone 16 ย่อมมีจุดเด่นที่เหนือกว่า โดยเฉพาะ 5 ฟีเจอร์ต่อไปนี้ที่อาจเป็นเหตุผลสำคัญในการอัปเกรดจาก iPhone 11 มาใช้ iPhone 16 จอแสดงผล OLED iPhone 11 และ iPhone 16 มีขนาดจอเท่ากัน 6.1 นิ้ว แต่สีสันและความคมชัดนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง iPhone 11 ยังคงใช้จอแสดงผล LCD ขณะที่ iPhone 16 ใช้จอแสดงผล OLED รองรับ HDR และยังมีความสว่างสูงสุด 2,000 นิต เมื่ออยู่กลางแจ้ง ขณะที่จอแสดงผลของ iPhone 11 มีความสว่างสูงสุด 625 นิต รองรับ AI iPhone 16 ถูกสร้างมาเพื่อรองรับ Apple Intelligence แม้แต่ iPhone 15 ก็ไม่รองรับ เพราะเริ่มต้นที่ iPhone 15 Pro และรุ่นใหม่กว่า ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของ iPhone 11 ไม่มีโอกาสได้ใช้อย่างแน่นอน Apple Intelligence มาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่น เครื่องมือ Clean Up ในแอป Photo ช่วยลบวัตถุหรือบุคคลออกจากรูปภาพ พร้อมเติมพื้นหลังเหมือนไม่เคยมีวัตถุหรือบุคคลเคยอยู่ตรงนั้น อีโมจิสุดล้ำ Genmoji ที่สามารถสร้างขึ้นได้จากคำอธิบาย หรืออิงจากภาพถ่าย Writing Tool ช่วยปรับสำนวนการเขียน พิสูจน์อักษร และสรุปข้อความ ไม่ว่าจะในแอป Mail Note Pages หรือแอปของบริษัทอื่น นอกจากนี้ Apple Intelligence ยังช่วยให้ Siri ฉลาดขึ้นอย่างมาก อายุการใช้งานแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของ iPhone 16 ให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับ iPhone 11 สามารถเล่นวิดีโอผ่านการสตรีมได้นานขึ้น 8 ชั่วโมง และยังชาร์จได้เร็วขึ้น iPhone 16 รองรับการชาร์จแบบมีสายสูงสุด 45 วัตต์ และการชาร์จแบบไร้สาย 25 วัตต์ พร้อม MagSafe ขณะที่ iPhone 11 รองรับการชาร์จแบบสายสูงสุด 20 วัตต์ และการชาร์จแบบไร้สาย 7.5 วัตต์ Dynamic Island จอแสดงผลของ iPhone 16 มาพร้อม Dynamic Island ที่เริ่มนำมาใช้กับ iPhone 14 Pro ก่อนขยายให้ครอบคลุม iPhone 15 Series ทุกรุ่น Dynamic Island เป็นพื้นที่สำหรับโต้ตอบการแจ้งเตือน และกิจกรรมสด Live Activity ซึ่งมีจุดเด่นที่สามารถขยายออกและปรับเปลี่ยนได้อย่างไหลลื่น ช่วยให้ผู้ใช้งานมองเห็นเส้นทางบนแผนที่ ควบคุมเพลง และยังประสานการทำงานกับแอปยอดนิยมมากมาย เพื่อได้รับการอัปเดตแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นแอปส่งอาหาร รายงานผลการแข่งขันกีฬา และวางแผนการเดินทางและอีกมากมาย ปุ่มใหม่ iPhone 16 มีปุ่มใหม่เพิ่มเข้ามา 2 ปุ่ม ที่ไม่พบใน iPhone รุ่นพื้นฐานก่อนหน้านี้ เริ่มจากปุ่ม Action ถูกนำมาแทนที่ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดเสียง ที่เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ iPhone รุ่นแรก โดยปุ่ม Action ช่วยให้ผู้ใช้งานเรียกฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว โดยกดปุ่มเพียงครั้งเดียว อีกปุ่มเรียกว่า Camera Control ออกแบบมาเพื่อช่วยให้การควบคุมการถ่ายภาพและวิดีโอ ไม่ว่าจะถือ iPhone ในแนวตั้งหรือแนวนอน รองรับการแตะและเลื่อนบนปุ่มขึ้นอยู่กับฟังก์ชันการใช้งาน เช่น กดแค่ครั้งเดียว ก็เข้าถึงแอปกล้องทันที และกดอีกครั้งเพื่อถ่ายภาพ หรือเลื่อนนิ้วบนปุ่มเพื่อซูม นอกจากนี้ iPhone 16 ยังได้รับการปรับปรุงอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ optical 2เท่า มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ กล้อง ultra wide ใหม่ สามารถถ่ายภาพ macro ได้ โหมดถ่ายวิดีโอ Cinematic และ Action โหมดถ่ายภาพและวิดีโอเชิงมิติพื้นที่ ป้องกันน้ำได้ดีขึ้น รองรับ 5G และ Wi-Fi 7 รวมไปถึงการชาร์จไร้สายแบบ MagSafe ที่มา 9to5Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ